ถาตามแผนโอ้ไม่ต้องตามแผนแล้วถาเดี๋ยวก่อนนะถาเอ่อ
มีแผนมา ด้วยเหรอ
special summon ตัวซ้ายสุด กูชื่ออะไร special alternative dragon special summon เออ ท่านมันมีเอฟเฟกต์ให้ใช้ปะ จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยแผนโคตรโคตรแผนเลย
ไม่มีจริงเหรอ waiting for ใครเนี่ย
โคตรแผน
กวางกวางกวางสู้สู้กวาง
อ่ะเดี๋ยวท่านเอาเอาบูอายสองตัวขึ้นมือเอาบูอายสองตัวขึ้นมือบูอายสี
กวางสู้ให้ให้ให้มึงตีกูกูเจ็บแล้วดีกว่าใช้เอฟเฟกต์นะเพื่อน
เออ เออนั่นแหละแล้วก็ summon ไอไอฐานนี่
เออ
fusion fusion เอาลงสนามเลย fusion fusion แล้วก็อัญเชิญสามหัว
เลยอะไร
ไม่ผมหมายถึงว่าฟิวชั่นผมหมายถึง
ทีม
fusion gate เนี่ย fusion gate เนี่ย
ทำลายจากภายในนะกูว่ามาละ
ทำลายจากภายใน
การ์ดเวทมนต์ในมือท่านเนี่ยท่านที่ท่านไม่ต้องอัญเชิญก็ได้แล้วท่านก็ฟิวชั่นเลยกดที่การ์ดฟิวชั่นแล้วท่านก็ activate
บาสบาสอย่าอย่าลืมอย่าลืมใช้การกับดักนะ
ทำลายจากภายใน
มันใช้ไม่ได้เหรอท้า
ทำลายจากภาย วันนี้มันกลับมา ทำลายจากภายในกลับ
ไอ้ถากด activate อะกด activate ที่เนี่ยที่ fusion gate เนี่ยที่สนามเนี่ยกดที่ใบมันเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้กวางโคตรสู้ชีวิตเลย
โอ้โห เมื่อกี้ เอองั้นไม่น่าไม่น่าทำเลย
duelist สู้ชีวิตไอ้เหี้ย คลิปนี้มันต้อง เออโคตรสู้ชีวิตเลย
ไม่น่าเลยเราเสียตัวสามพันกับตัวห้าร้อยไปฟรีเราเสียตัวห้าพันกับเอ้ยเราเสียตัวสามพันกับตัวอมตะไปฟรี
บาสขอฟิวชั่นสวยๆนะเราสามารถใช้ฟิวเขาได้นะ กดไปที่รูปฟิวเขาเพื่อฟิวชั่นได้
เนี่ย เนี่ยแบบเนี่ย
ก็คนมันไม่รู้มึงเห็นใจหน่อยสิ
ก็ผม ก็เมื่อกี้ผมก็บอกอยู่ว่าเอาก็ให้กดที่การ์ดฟิวชั่นแล้วก็กด activate
แต่เขาไม่เคยโกรธไงตอนนี้เขารู้แล้ว
กดหัวไปหนึ่งที
เมื่อกี้ท่าน
ตีทะลุดีไหมบาส
เมื่อกี้ท่านกดที่ไหนวะกดที่กดที่ไอ